ครับพบอีกแล้วนะครับกับทางช่อง Basic Style เรื่องง่ายๆที่ใครก็ทำได้ ครับผมก็ไปได้ใช้สิทธิ์คนละครึ่งนะครับกับร้านนี้นี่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 นะครับ คือร้านนี้นะครับเป็นร้านของพี่ชายเองนะครับพี่ที่ทำงานนะครับซึ่งผมกินตั้งแต่สมัยเป็นอ่า มาทำงานใหม่ๆนะครับมาทำงานใหม่ๆก็คืออร่อยแซ่บ และเราก็จะไปบอกกับคนที่บ้านแล้วว่าโหร้านนี้นะอร่อยแซ่บไม่รู้จะพูดยังไง พูดง่ายๆคือต้องกินเอง แล้ววันนี้ ก่อนจะกลับบ้านพวกบ้านก็บอกว่าไหนไหนไหนอย่าลืมนะแวะซื้อด้วยที่บอกที่บอกอ่ะผมก็เลยต้องแวะซื้อนะครับนี่เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นี่ มานะครับนี่ครับนี่ครับนี่ครับตำกุ้งสดทะเลเดือดนะครับซึ่งราคาหกสิบบาทเองนะครับไม่แพงนะครับพูดง่ายๆนะครับ ผมสั่งตอนห้าโมงสิบเก้านะครับแล้วก็ต้องเดินทางไปอยุธยานะครับและจะดูว่านะครับ ไปถึงที่นู่นแล้วความแซ่บยังอยู่หรือเปล่าวันนี้เราก็ใช้สิทธิ์คนละครึ่งราคาหกสิบบาทผมจ่ายไปแค่สามสิบบาท <laughs> แค่นั้นเองนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับคนไหนนะครับ ที่ยังงุนงงสงกรานต์นะครับว่าจะไปใช้ที่ไหนแนะนำนะครับ ร้านหมาล่าก็รับนะครับซื้อสิบบาทก็จ่ายห้าบาทซื้อยี่สิบก็จ่ายสิบบาทอันนี้แล้วแต่นะครับหรือจะใช้หมดเลยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทก็ได้ไม่ว่ากันเดี๋ยวไปรอติดตามนะครับว่า ไปถึงบ้านแล้วอยุธยากุ้งสดทะเลเดือดนั้นยังแซ่บอยู่หรือเปล่า รอดูกันครับ ตอนนี้นะครับนาฬิกาที่เครื่องผมก็ห้าโมงห้าสิบแล้ว ก็เดี๋ยวลุ้นกันว่าถึงนู่นจะกี่โมงนะครับติดตามด้วยครับ ตอนนี้นะครับก็เดินทางมาถึงแยกลงปูนแล้ว บอกเลยครับตอนนี้ในใจลึกๆผมตุ๊บๆต่อมๆเลยครับคือลุ้นเลย ผมว่าไอ้คนทั้งบ้านก็ลุ้นไม่แพ้ผมหรอก คือคนทั้งบ้านมันก็ต้องลุ้นแล้วว่า เรา โม้ซะเยอะเว้ยแม่งเอ้ยจะแซ่บหรือเปล่าวะ แต่ไอเราดิคนคนโม้อุตส่าห์พูดไว้เยอะว่าร้านเนี้ยแซ่บแซ่บเลย พอไปถึงแล้วโหแม่งเซ็งแม่หรอนี่โหเสียหน้าเลย แต่ผมมีความมั่นใจมาเลยครับเพราะว่าผมกินร้านเนี้ย คือ มันแซ่บมากมันอร่อยมากเลยครับและมีความมั่นใจสูงว่า ชั่วโมงกว่าๆเนี่ยถึงอยุธยาเนี่ยผมว่าความแซ่บไม่หายแน่นอน แต่ยังไงเพื่อนๆมาช่วยลุ้นนะครับว่า จะโดนด่าหรือโดนชมก็เดี๋ยวติดตามกันนะครับกับความแซ่บของส้มตำร้านนี้ <laughs> ตอนนี้นะครับก็อีกประมาณสักห้าร้อยเมตรก็ถึงบ้านแล้ว ตอนนี้เวลาของผมที่นาฬิกาของรถนะครับ หกโมงสิบเก้าครับผม ห้าโมงสิบเก้า หกโมงสิบเก้าก็ตอนนี้หนึ่งชั่วโมงแล้วครับ น่าจะไม่เกิน หกโมงยี่สิบห้าครับน่าถึงบ้านแต่ตอนนี้เผอิญว่ารถติดไฟแดงครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกัน ว่าเมื่อไปถึงบ้านแล้ว อาการตื่นเต้นของคนรอกินส้มตำกุ้งสดทะเลเดือดจะเป็นยังไงแล้วเมื่อกินแล้ว ผลออกมาจะเป็นยังไงติดตามด้วยนะครับ มาแล้วมาแล้วคนรอเป็นยังไงเดี๋ยวรอดูสิหน้าตาคนรอนะครับเมื่อรอส้มตำเป็นไงมั่งดูหน้าดูหน้าดูหน้าโอ้ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ เดี๋ยวเรามารอดูตอนกินครับว่าจะโดนด่าหรือโดนชมคอยดูนะครับ โอเคครับนี่แกะถุงเรียบร้อยแล้วครับต่อไปจะเป็นการกินนะครับดูว่าผ่านไหมครับอ้าว
ลูกค้ามา
หน้าตาผ่านไหมครับตอนนี้
หน้าตาผ่าน
อ่าเรารสชาติครับ อีกสักคำหนึ่งอีกสักคำหนึ่ง กุ้ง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  กุ้งอะกุ้งอะ อืม เฮ้ย ดูที่ว่าหนึ่งชั่วโมงกว่ามันรสชาติมันยังแซ่บอยู่ไหม อืม
อืม
เป็นไง
เผ็ดฟัน
ภารกิจวันนี้ผ่านไหม อืม
ผ่านอร่อยอยู่
อืม
อันนี้
กุ้งนะนี่มีกุ้งนะมะกอก กุ้งกับมะกอกหน่อย อืม กุ้งยำหก ชั่วโมงกว่าผ่านครับ สำหรับวันนี้กับภารกิจ กุ้งสดทะเลเดือดจากสระบุรีมาอยุธยา ผลปรากฏว่า แซ่บเดือดสมใจภารกิจผ่านครับ ไม่โดนด่า